ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่ๆที่รอชมรีวิวนะครับ เครื่องประดิษฐ์ที่ผมทำขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากชมนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นท่อ PVC นะครับ ส่วนเทปดำนี่ผมพันกันน้ำนะครับ เครื่องละประมาณเกือบ400ครับ ก็กันน้ำได้ ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ แล้วก็ประกอบเข้าแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง รีวิวลองใช้งาน จริงดูนะครับ อาจจะไม่เจอสิ่งมีค่าอาจจะเจอตะปูได้ครับ
ตป
นะครับ เดี๋ยวลองดูกับ สวนมันข้างๆบ้านนะครับ อันนี้ถอยไปเรื่อย ประมาณนี้ครับ ยางนู้ถอยไปยางให้ดู
ต้อง
หนูหยุดวิดีโอไปก่อนก็ได้ กดหยุดก่อน หยุดเป็นบ่ ก็ต้องซี ครับอันนี้ก็เป็น
ตป
ตะปูนะครับ มันจะเป็น พื้นหน้าดินบางๆนะครับมันจะเจออยู่ครับผม กดหยุดก่อน ตะปูครับ ไทย
ตะปู
คือจึงเปลี่ยนตั้งเป็นนอก ครับก็ประมาณนี้นะครับ จากที่ผมเคยใช้มาก็ประมาณพื้นผิวหน้าดินนะครับ ก็ฝากติชมด้วยนะครับสำหรับ พี่ที่อยากชมรีวิวก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ